เสร็จแล้วนะคะ สวยน่าทานไหมคะ หอมมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูหมูสามชั้นตุ๋นเห็ดหอมนะคะ เพราะเมนูนี้เนี่ยที่บ้านชอบทานกันมากเลยค่ะ
วิธีเลือกหมูสามชั้นนี่ทำยังไงคะ
วิธีเลือกหมูสามชั้นนะคะ เลือกเอาที่ไม่มีมันมากนะคะ เพราะถ้ามันมากเกินไปเวลาทานแล้วมันจะเลี่ยนนะคะ แล้วเราก็นำมาตัดให้เป็นชิ้น เวลาหั่นนะคะ ชิ้นอย่าให้บางมากเกินไป เพราะว่าถ้าบางๆมากเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราตุ๋นหมูนิ่มแล้วเนี่ยมันจะเละนะคะ
เวลาหั่นนี่ยังไงนะคะ
เราก็หั่นตามความยาวเลยค่ะใช้ชิ้นหนึ่งหนาประมาณสักนิ้วกว่าๆนะคะ นิ้วไม้บรรทัดนะคะ ไม่ใช่นิ้วมือ ต้องมีหนังติดไปด้วยนะคะ ห้ามเอาหนังออกนะคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันจะได้ไม่เละง่ายนะคะ ตามนี้นะคะ เราจะหั่นหมูชิ้นประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการจี่หมูนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนเลย แล้วเราก็เอาหมูเนี่ยลงไปจี่ในกระทะค่ะ
ทำไมเราต้องจี่หนังหมูคะ
เราจี่หมูเพื่อให้มีกลิ่นหอมและไม่เละง่ายนะคะ ก่อนที่มันจะนิ่มตามที่เราต้องการนะคะ เราก็เริ่มทำการตั้งกระทะก่อนเลยฮะ ให้กระทะเนี่ยร้อน
เราต้องใส่น้ำมันลงไปไหม
ไม่ต้องค่ะ เราจี่โดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ พอกระทะร้อนเราก็เอาหมูใส่เลย จี่ให้สีเหลืองทุกด้านเลยนะคะ เราจะจี่ให้ได้เหลืองประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สวยน่าทานไหมคะ จี่หมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีน้ำมันนิดๆหนึ่งอยู่ในกระทะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรนะคะ เห็ดหอมนี่แช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำล้างสะอาดแล้วก็ตัดก้านออกแล้วนะคะ ถ้าดอกใหญ่เราก็ตัดแบ่งครึ่ง แต่ถ้าดอกเล็กเราก็ลงทั้งดอกเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมเสร็จเราก็เอาออกจากกระทะ
ทำไมเราถึงเลือกใช้คิคโคแมนคะ
ที่เราเลือกใช้คิคโคแมนเพราะว่ามีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะคะ พอเวลาตุ๋นขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยจะมีรสชาติละมุนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการตุ๋นกันนะคะ เราก็จะใส่ผักรองพื้นไปก่อนนิดนึง เราใช้ขิงสักสี่ห้าแว่นนะคะ ตัวนี้เป็นขิงแก่นะคะ อย่าใช้ขิงอ่อนนะคะ หั่นบางประมาณหนึ่ง แล้วก็มาลองก้นไว้ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ค่อยๆเรียงลงไปนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นหัวหอมใหญ่ ทำการเรียงหมูลงไป พอเราเรียงหมูเสร็จเราก็ใส่เห็ดต่อเลยนะคะ เป็นเห็ดที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ พอเราจัดทุกอย่างลงไปในหม้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จัดการใส่คิโคแมนนะคะ ประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อน วันนี้เราจะใช้น้ำตาลสองตัวนะคะ ตัวแรกคือน้ำตาลมะพร้าว ส่วนตัวที่สองก็คือน้ำตาลแดง คือน้ำตาลที่เขาใช้ทานเฉาก๊วยอย่างนั้นนะคะ อย่างละช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพื่อใช้แต่งสีเท่านั้นเอง ให้สีมันดำขึ้นหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็เติมน้ำ เราใส่น้ำกันประมาณนี้นะคะ เกือบท่วมหมูนะคะ เราปิดฝาแล้วเราก็เปิดไฟ อันนี้เราจะใช้เวลาตุ๋นกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ความหนาของหมู แล้วก็ความชอบของแต่ละท่านด้วย เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเมนูหมูสามชั้นตุ๋นเห็ดหอม หอมมากเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับเมนูหมูสามชั้นตุ๋นเห็ดหอม ง่ายๆแต่อร่อยมากนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมทำตามกันนะคะ